ครับ มารีวิว แอร์ สองพัน บี ที ยู นะครับ ซื้อมาจาก Shopee ครับ นี่นะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะครับ ถือว่าเย็นใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ สิบเก้า องศานะครับ อันนี้อุณหภูมิข้างนอก สามสิบสอง นะครับ เย็นกว่าแอร์ตู้ที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็เสียงเงียบกว่าเยอะครับ ผมมีแอร์ตู้อยู่ตัวหนึ่ง นี่ ปกติใช้แอร์ตู้ตัวนี้นะครับนี่ นี่ กินไฟ สองพัน กว่าบาทนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ย เนี่ย อันนี้ลองสั่งมาถือว่าเย็นใช้ได้ครับ แต่เสียงเงียบกว่าเยอะครับ อืม เสียงโคตรเงียบครับ เสียงความเงียบพอๆกับแอร์บ้านเลยนะครับ ถ้าเราทำมุ้ง มุ้งให้มันก็ถือว่าเก็บอุณหภูมิได้นะครับ นี่นะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็มีรีโมทให้ มีคู่มือให้นะครับ เป็นภาษาไทย เนี่ย เดี๋ยวลองยิงดูอีกทีนะครับ สิบแปด องศาแล้วนะครับ อุณหภูมิข้างนอกตอนนี้ บ่ายสองครับ นี่ สามสิบเอ็ด องศา นี่เหลือ สิบหก องศาแล้วครับ เย็นใช้ได้ครับ เสียงเงียบพอกับแอร์บ้านครับ ราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ไม่มีมุ้งนะครับ มุ้งเราก็ผมซื้อผ้าใบมาเดี๋ยวเอามาเย็บเองครับยี่ห้อ GoldDragon ครับ มันเป็น แอร์เล็กที่นำเข้าจากญี่ปุ่นครับ ไม่ใช่ครับ จากจีนครับ มีขายราคาประมาณนี้ สองพันสอง บี ที ยู นะครับ นี่นะครับ สเปคอยู่นี่นะครับ อืม โอเคนะครับ ใช้ดีครับ คุ้มราคาครับ เงินสามพันกว่า เห็นเขาบอกว่ามันกินไฟแค่ชั่วโมงละบาทกว่าๆนะครับ คืนหนึ่งแปดถึงสิบสองชั่วโมงก็ ก็ถือว่าถูกและประหยัดมากนะครับ อืม ลองซื้อมาใช้ได้นะครับ